เอาละครับ ตอนนี้เข้าสู่ช่วง
ขุนแคน
น้องขุนไม่มีมือนะครับ แต่เขาสามารถทำอะไรได้หลาย ๆ อย่างนะครับ วันนี้เขาจะมาเรียนทำอะไรเอ่ย
ตีกลองครับ
ตีกลองถ้างั้นฟังคุณครูก่อนนี่คุณลุงจะตีให้ดูก่อน อ่ะตีพร้อมกันเลยครับ
ลุงป๊อตแคนไหม
โอ้ยแคนเยี่ยมที่สุดเลย เย้ เออ
เร็วขึ้นอ่ะ
เออเร็วขึ้น เออ
โอ้ยปวดแขน
เย้ โอเค